ไม่รู้สบายดีนะ เออมาด้วยเดินแถวๆนั้นแหละ สวยเลย
วันนี้มาคนเดียวเหรอพ่อค้าอืมหวัดดีนะหวัดดีก่อน กำลังวุ่น ทางร้านเขารับสแกนด้วยนะนี่ มีน้ำส้มด้วยน้ำส้มขายไงก็ไม่รู้
สิบบาทยี่สิบบาท
สิบบาทยี่สิบบาท
เอาเอ็นเนื้อสี่ไม้ค่ะ
ร้อนๆกันเลย ทางร้านมีผักด้วย ไม้ละสิบบาททุกอย่างเลยที่นี่
ตีหนึ่ง อยู่ขายลูกชิ้นเหรอ
เออมาดูเดินหากันพรุ่งนี้วันพระนะครับ วันพระใหญ่ แรมสิบห้าค่ำเดือนแปด
ตัวนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
นี่เต้าหู้หมูครับ
โอ้เต้าหู้หมูนะ สิบบาททั้งร้านเลยเนาะ
บาทเลย
ผลมาเพียบเลย วันนี้เอามากี่ไม้เนี่ยพ่อค้า
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยไม้นะมาคนเดียวด้วย
กะเพราเสาไฟ
เดียวขายเดี่ยว
ขายเดี่ยวเลย
นะครับเออแต่อยู่อย่างเดียว อย่างสิบเอ็ดอย่างและหนึ่งอย่าง นะครับ ใครจะทานกะเพราเสาไฟ
สีน่ากินจังเลยนะเต้าหู้
อร่อยครับตัวนี้อร่อย
อร่อยนะ ผมชิมแล้วอันนี้อร่อย
จะเป็นแกงใต้หรือแกงใต้ยังมีอยู่
ผลมาเพียบ
นะครับจะเป็นไก่เขย่าจะเป็นเข็มทองชุบแป้งทอด นะครับจะเป็น ข้าวโพดต้มนะครับผัดดีก็ยังมีพอหมด ประเภท
ต้องจัดซะก่อน
ลูกชิ้นยำ ทอดมันปลาอินทรี
ตัวนี้เป็นอะไรคะเนี่ยเนื้อ
เนื้อครับผม
เป็นเนื้อ
ปูชุบแป้งทอดปลาทูไร้ก้างชุบแป้งทอด ยังมีอยู่ นะครับจะเป็น
ของเรามีอะไรมั่งนะเราลองบอกกันนิดนึงฮะ
อันนี้อะครับ
นะครับมีกระเพาะปลาก็ยังมีอยู่
ครับ
นี่จะเป็นเต้าหู้นะครับแล้วก็มี
อ่ะ
หมูธรรมดาแล้วก็เอ็น
ครับ
แล้วของหวานแบบ
หมู
ครับ
ไทยๆต้องมีทองหยอดฝอยทอง
เป็นหมูอัด
ครับผม
หรือจะเหนียวสังขยาหรือแตงตุยหรือกะทิ
เป็นไส้กรอกแดงครับแล้วก็ จะมีปลา
นะครับ วันนี้ก็อยากได้
ลูกชิ้นลับบี้
รับบี้ครับ
นะครับ
ปลารับบี้
มี หากัน
นี่นะปูอัด
ไส้กรอกจะเป็นไส้กรอกชีสไส้กรอกนม
ข้าวต้มปูร้อนๆข้าวต้ม
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ผักสี่ห้าอย่าง นะครับเราก็ยังมีอยู่จะเป็น
หนังกรอบครับ
หนังกรอบนะ
ไก่หนังกรอบ
แกงคั่วหอยขมกับปากกระหง ปลาล้าเหลง นะครับเต้าเจี้ยวเหลง เออวันนี้เขาก็มี นะครับจะไปกินเองก็ได้ ครับแต่เป็นไทยมันเกิดจากปลาไก่เยี่ยมม้าไก่ตีน้ำมันไม่หมู
เอาแบบไหนครับ
นะครับก็ยัง
ยังไม่จิ้มแยกน้ำจิ้มได้ไหมยัง
เออดู
ไม่มีจิ้ม
อันไหนเอ็นเนื้อเหรอฮะแป๊บนึงนะครับกี่ไม้ครับ
เนื้อธรรมดาสอง อันอันนี้หมูใช่ไหมคะ
อันนี้หมูห้า
เอาหมูสอง
แยกน้ำจิ้มใช่ไหม
แยกน้ำจิ้ม
เป็นไงลูกค้ามาร้านนี้บ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงออกกล้องหน่อยไหม <laughs>
อร่อย
อร่อยเนาะ ลูกชิ้นเขาแบบดีด้วยอ่ะ
ใช่
น้ำจิ้มก็อร่อย แล้วมีผักให้ด้วยเนี่ยผักหยิบกันเองเลย
เฟ่เลยอ่ะ
เยอะอะไรดีครับเลือกเลยครับ แป๊บนึงนะครับ
เลือกได้เลยเลือกได้เลยจ้า
สามไม้ใช่ไหม ครับกระผมสามไม้เหมือนกัน นี่สามไม้ครับ ใช่ครับ สามสิบบาท
เตานี้ย่างได้ทีละกี่ไม้ฮะเนี่ย
ประมาณสี่สิบไม้ครับ
สี่สิบไม้นะโอ้โหไม่ธรรมดา
นี่แยกน้ำจิ้ม
อ่าแยกน้ำจิ้มนะ บนน้ำจิ้มนี่แบบแซ่บๆเลย ใช้น้ำจิ้มวันละกี่กะลอนนะเนี่ย
ลิตรดีกว่าครับลิตรประมาณสิบห้าลิตรครับ
สิบห้าลิตรนะโอ้โห มีจำหน่ายไหมอย่างงี้
มีครับมี
มีนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวเราว่ากันท้ายคลิป เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า
สิบบาทลูก
โอ้แต่ว่าเต้าหู้นี่มัน <laughs> สีน่ากินจริงๆเลย
อร่อยก็เห็น
เอออร่อยแล้วก็มองในกล้องเนี่ยโหสุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อซื้อเต้าหู้ห้าไม้นะ
เอาตัวอื่นได้ไหมลูก ว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวผมอยาก แป๊บนึง นั้นสี่แล้วก็นั้นสองนะ แยกไปนะลูก ตรงนี้สองไม้นะ
ฝากให้
เลือกเลยครับสิบบาททุกไม้เลยครับเลือกเลย
เอาไหม
เร็วๆพี่รออยู่ แค่นี้
สั่งได้หรอ
เอาเลยค่ะเอาเลย แป๊บเดียวนะ เอาเลย ได้
กินไหมครับกินได้ จิ้มไหมครับ จิ้มเลยนะ จิ้มไหมครับ อันนี้จิ้มครับแต่แยก
พ่อค้าฝากร้านหน่อยครับผม
ครับร้านขายลูกชิ้นหม้อไฟนะพี่ เปิดขายโอกาสวันพุธวันเสาร์ครับ
ครับ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นครับถึงสองทุ่มครับ
โอเคแล้วใครสนใจน้ำจิ้ม
ใจน้ำจิ้ม เอ่อติดต่อผมได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์หกสามครับ สามห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดแปด ครับผมติดต่อได้เลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเค ครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ